ประวัติของแม่ทัพเตียวคับ หนึ่งในแม่ทัพชั้นแนวหน้าของวุยก๊ก เขามีชื่อจริงว่าเตียวคับ มีชื่อรองว่าจุนอี้ คาดว่าเขาน่าจะเกิดในราวๆ ปีคริสต์ศักราช หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ที่เมืองเหมยเซียงในแคว้นเฮอเน ปัจจุบันอยู่ในมณฑลเฮอหนาน เขาเป็นผู้มีชื่อเสียงในท้องถิ่น ในฐานะบุคคลที่มีความรู้ทั้งด้านการปกครองและการทหาร เขาเป็นคนที่มีนิสัยรอบคอบ รู้จักวางกลยุทธ์อย่างสุขุม ในช่วงแรก เตียวคับเข้ารับราชการกับอ้วนเสี้ยว ขุนศึกผู้ยิ่งใหญ่แห่งภาคเหนือ เขาเคยเข้าร่วมศึกใหญ่ที่กัวต๋อ ซึ่งอ้วนเสี้ยวพยายามบุกโจโฉ แต่ล้มเหลว เตียวคับเป็นหนึ่งในแม่ทัพที่แสดงความสามารถ และเคยแนะนำให้อ้วนเสี้ยวบุกโจโฉในจังหวะที่เหมาะ แต่อ้วนเสี้ยวไม่ยอมฟัง หลังจากอ้วนเสี้ยวพ่ายแพ้ และเริ่มอ่อนกำลัง เตียวคับเห็นว่าอ้วนเสี้ยวไม่เหมาะจะเป็นผู้นำอีกต่อไป เขาจึงได้ตัดสินใจ ยอมสวามิภักดิ์ต่อโจโฉ และได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี เพราะโจโฉรู้ว่าเตียวคับนั้นเป็นแม่ทัพที่มีฝีมือดี เขากลายเป็นแม่ทัพสำคัญของวุยก๊ก และได้เข้าร่วมในศึกหลายสนามรบ โดยเฉพาะกับจกก๊กและง่อก๊ก เตียวคับมีผลงานโดดเด่นหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นศึกที่ฮั่นจง โจโฉได้ส่งเตียวคับไปรบกับจกก๊กในศึกที่ฮั่นจง ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ระหว่างวุยก๊กกับจกก๊ก เขาได้ทำการต่อสู้กับแม่ทัพฮั่นซุย และได้เผชิญหน้ากับขงเบ้งอยู่หลายครั้ง เขามีชื่อเสียงด้านการตั้งรับ และถอนทัพได้อย่างเป็นระเบียบ แม้ว่าจะเป็นช่วงสถานการณ์ที่คับขันก็ตาม ในช่วงที่ขงเบ้งนำทัพจกก๊กบุกวุยก๊กอยู่หลายครั้ง เตียวคับได้รับคำสั่งให้ตั้งรับ และสกัดกั้นการรุกโดยมีระเบียบ เขาใช้ยุทธวิธีที่ชาญฉลาด โดยมักหลีกเลี่ยงการปะทะตรงๆ และได้เน้นลวงศัตรูให้มาตกหลุมพรางที่เขาได้วางเอาไว้ เตียวคับได้รับการยกย่องว่าเป็นแม่ทัพที่เข้าใจกลศึกของขงเบ้งดีที่สุด ในบรรดาเหล่าแม่ทัพวุย เมื่อปีคริสต์ศักราชที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด ตามบันทึกในจดหมายเหตุสามก๊ก ขงเบ้งนำทัพใหญ่มาตีวุยอีกครั้ง ในศึกที่เมืองจิ้งหยวน เตียวคับได้รับคำสั่งจากสุมาอี้ให้ไล่ตามขงเบ้งที่ถอยทัพ แต่เตียวคับเห็นว่าการไล่ตามในหุบเขาเป็นอันตราย จึงลังเล แต่สุมาอี้ยืนกรานให้ตามไปเพื่อไล่ล่าขงเบ้งให้ได้ แต่สุดท้ายเตียวคับถูกซุ่มโจมตีจากทัพจกก๊ก และเสียชีวิตในสนามรบ เตียวคับเป็นแม่ทัพที่รอบคอบมีไหวพริบและซื่อสัตย์ต่อผู้บังคับบัญชา เขาเป็นตัวอย่างของแม่ทัพที่แม้จะมีความสามารถสูง แต่ต้องเสียชีวิต เพราะทำตามคำสั่งเร่งรัดจากผู้บังคับบัญชาที่อาจประเมินสถานการณ์พลาด เตียวคับได้รับการยกย่องว่า เขาเป็นหนึ่งในแม่ทัพแนวหน้าที่สร้างความสูสีให้กับจกก๊กโดยเฉพาะในการปะทะกับขงเบ้ง